สวัสดีครับ พบกับ Makkaton Share ช่องหลากเนื้อหาสมปีฮุบพึกครับ คลิปนี้ครับสิพาไปเบิงนาอีกทงหนึ่งครับของ Makkaton Share และก็เกี่ยวข้าวพร้อมด้วยครับมื้อนี้ รับรอง ทีเด็ดครับผมไป ถึงแล้วครับนา Makkaton Share นี่ครับ โอ้ถือว่างามครับ3 ไร่ครับเนี่ยข้าวหอมมะลิ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า3 ไร่นี่ สิได้เท่าไหร่ ตอนนี้ราคาขายครับตันละ 15,000ครับ ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียวตันละ10,000ครับ เอาละครับมาแล้วพี่น้องรถเกี่ยวนี่ มาแล้วรถเกี่ยว เสียงดังนิดนึงนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นนี่เป็นรถ เกี่ยวแบบ ตรงกระสอบครับ แบบนา Makkaton Share โดนเกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวเขาทำเบิ้งครับว่า สีได้จักกระสอบครับ รถเกี่ยวในมี สองแบบครับพี่น้อง คือแบบนี้ที่เขาเห็นเนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ยเป็นแบบตรงกระสอบครับ และอีกแบบหนึ่งเป็นรถอุ้มครับ นี่ครับเกี่ยวไปแล้วครับรอบแรก อันนี้รอบที่สองครับกำลังมา อยาก ลองขับเบิ่งเนี่ยพี่น้องคงสิคักแต่ว่า ขณะผมขับเนี่ยเฮ้ย ผมว่านี่เขานะเฮียเบิดแล้ว ต้อง ใช้ทักษะสูงด้วยกันได้ครับเนี่ย คนขับนะ รอบที่สองครับเนี่ย รถโตกระสอบครับ ถือว่าเป็นรุ่น แรกๆครับ รถเกี่ยวแบบนี้ มาแล้วครับรอบที่3ครับรอบที่3พี่น้อง ขนาด พื้นที่ครับประมาณสนามฟุตบอลใหญ่หนึ่งครับ3 ไร่ครับพี่น้อง นี่รถเกี่ยวมาแล้วครับรอบที่3ครับ ก็แล้วเห็นแล้วอยากขับเบิ้งครับรถเกี่ยวเนี่ย ใครขับเป็นนี่ คอมเมนต์มาบอกได้ด้วยครับ เล่าให้ฟัง Makkaton Share ครับนาเข้าหน้า Makkaton Share เนี่ยมันต้องมีมัดกระโตงด้วยครับ คันเป็นรถอุ้มนี่บ่ต้องมีคนมัดกระสอบ เอาครับ รอบที่ 4 กำลังมาครับเนี่ย นี่ครับ เฒ่าแก่เจ้าของนาครับ พณท่านสมภาร หงสาดีครับ พ่อของ Makkaton Share เองครับ อันนี้รอบที่ 4 ครับ เพิ่นมาถ่าเบิ่งหนูครับ เผื่อมันมีหนูอะ คันได้เนี่ย อุ้ย แซ่บเลย ยามนี่ มันต้นเลยครับ กับแกล้มอย่างดีครับ นี่ครับ รอบที่ 4 แล้วครับ รถเกี่ยวมาละ เกี่ยวคักครับ เนียนครับ เกี่ยวซ่าๆ บางคนนี่เกี่ยวจวดแป๊บเดียวครับ อุ้ย เข้าเหี่ยเบิด อันนี้โชเฟอร์ถือว่าฝีมือละเอียดดีครับ เป็นความสวยงาม นี่ครับ Makkaton Share ไม้เบิ่งครับ วิถีเกษตรกรชาวนาครับ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม แดดก็ดีครับพี่น้องเอ้ย แดดแจ่มคักขนาด เขาบอกว่าอุณหภูมิ 32 องศาครับ ดูเมฆครับ ดูเมฆ โอ้ งามนะพี่น้อง ตัดกับทุ่งผืนนาเลย บ้า อยู่กรุงเทพฯ บ่มีนะครับพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ บ่มีเด้อแบบนี้ มีหม่องเดียวครับ คืออยู่ทุ่งนาอย่างเดียวครับ วิวนี่สวยครับพี่น้องเอ้ย สิมีหนูบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้โชเฟอร์เขาเห็นอยู่นะแวบๆ ครับ แต่บ่ทันครับ มันเข้าฮูไปก่อน มาแล้วครับพี่น้อง รอบที่ 5 มาแล้ว สวยงามครับ วิวก็ดีพี่น้องเอ้ย ดู เห็นบ่พี่น้อง เมฆข้างหลังเนี่ย คือครึ้มๆ คือสงฝนสิตกเลยครับเนี่ย ที่จริงยามหนาวนะครับ แต่แดดฮ้อนขนาดนี้ เอาละครับ รอบที่ 5 แล้วพี่น้องเอ้ย จักได้จักสอบแล้วนะ โอ้ ประมาณห้าหกกระสอบครับ โชเฟอร์ถือว่าขับนิ่งครับ แสดงว่าประสบการณ์บ่ธรรมดาครับ ประสบการณ์สูง ขับแบบนิ่ง ละเอียดครับ เข้าบ่หล่นเลยครับพี่น้อง ผ่านไปห้ารอบครับพี่น้อง พี่น้อง รอบที่ 6 แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ ผมละมักวิวข้างหลังเนี่ยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ แบ็คกราวด์เนี่ย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เวลาเที่ยงครับ ตอนที่เกี่ยวอยู่ตอนนี้ โอ้ ข้าวก็บางหม่องก็ยังบ่แก่ครับ มันแก่บ่ส่ำกัน นาท่งนี้แบบ ที่จริงก็ดูแลบ่ค่อยดีเท่าไหร่ดอกครับ มันอยู่ไกล หลายท่งโพดครับ แหม ผมมักโชเฟอร์คนนี้นะวะ ขับนิ่ง ตอนนี้ โอ้ 3 3 9 สอบแล้วครับ หกรอบ สถิติอยู่ที่ 30 กระสอบครับ พี่น้องเอ้ย 3 ไร่ตรงนี้ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง ยังเหลือไอ้ฝั่งนี่ ข้าวเพิ่มๆ <laughs> เกือบสุกครับ มีบ่พ่อหนู มีบ่ <laughs> บ่ได้ครับ ท่านประธานเฒ่าแก่เจ้าของข้าวครับ เจ้าของนา อีกประมาณสองรอบครับ พี่น้อง รถเกี่ยว ถือว่าเกี่ยวดีครับ นิ่งๆ ไปเรื่อยๆ ข้าวบ่ค่อยเหี่ยเลยครับ ถือว่าใช้ได้ครับ โชเฟอร์คนนี้ อากาศ อุ้ย อบอ้าวขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย ดูเมฆ งามๆ เด้อวิวเลยพี่น้อง ในการงาน วังหนึ่งพักเที่ยงครับ วังหนึ่ง กลับมาอีกเทื่อหนึ่งเขาสิแล้วแล้ว <laughs> โอ้ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายครับ มาละ รถเกี่ยวมาแล้ว แหม เกี่ยวข้าวครับ แบ็คกราวด์ในการงาน สุดยอดครับ จักสิเว้าหยังผมก็ได้เอา ให้พี่น้องเบิ่งภาพเอาเด้อ เบิ่งการเกี่ยวของเพิ่นเอา จักได้จักสอบแล้วครับตอนนี้ อ๋อ ยังเหลืออีกรอบนึงครับ เหลืออีกรอบนึง นิ่งครับ โชเฟอร์ เฟืองหลายๆ พี่น้องเอ้ย เฟือง ข้าวบ่มี มีแต่เฟืองพี่น้องเอ้ย สิแล้วแล้ว สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แปน แปนเติดพี่น้องเอ้ย หนูก็บ่มีแหม โอ้ เขาว่าเห็นอยู่แต่บ่ได้ครับ เสร็จแล้วครับพี่น้อง การเกี่ยวข้าวนาท่งของ Makkaton Share ครับ ก็สรุปได้ส่ำเก่าครับพี่น้อง 30 กระสอบ ฝากพี่น้องกดไลค์และก็ติดตามช่อง Makkaton Share ให้แน่นำเด้อครับ เพราะเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปหน้าครับ จะเป็นเรื่องหยังอย่าลืมติดตามครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอสวัสดีครับ